นี่ไง
ช่วยแล้ว พุทธ
ค่ะ
ช่วย ทำมันช่วย
บ้านพี่จิมจังหวัดไหนริมทะเล พี่จิมผู้สวยแท้
ค่ะ
นี่เป็นยังไง จือว่ามึง
เออจือเลยปู่
ช่วยไหม
สวย
ค่ะเดี๋ยว
ค่ะ
ลูกกูช่วยอยู่เดี๋ยว
สวย ลูกปู่สวยมากเลย
อีนางน้อยเขาถามมึงว่าช่วยไหมมึงบอกค่ะว้ายมั่นใจน่ะหน่อย
ดีค่ะ
สามตัวตรงงวดนี้นะพี่จิ๋ม
ดีค่ะเอาตัวไหนดี
นี่ส่งให้แล้วคุณครูทัศน์ส่งให้พี่จิ๋มแล้วไง
เอาเหรอดีเลขอะไรเอ่ย
อ่า
โอ้กูก็เอา93ด้านนั่นเดียว หน่อย
อ๋อ93
หน่อยหน่อย
น่าสนใจ
บ่น่าทนใจทางใดหน่อยมันมาเดียว
อ๋อดีค่ะ
แต่ว่ากูก็ให้มาตื้อตัวนั่นแหละ แต่บัดนี้ลูกเช้ากูเนี่ยถอนบ่จือเด้จือ
ค่ะ
คือเป็นไงครับ
อันนี้จะไปจังได้ ก็บ่เอาเพราะกูให้เยอะกูให้อันนั้นอันนี้มันก็ว่า ทำไมเยอะตัวจัง ตัวไหนนี่นะ
เออ แต่งวดที่แล้วหนูว่าลืมตัว50ได้ยังไงหนูยังสงสัยตัวเองอยู่เลยอะว่าเราลืมได้ยังไง
ตอนนี้เอางานมาให้มันแล้วเถอะ
ใช่ปู่ก็ให้งานเยอะๆเลย
งานมึงเยอะบ่อีลูกเช้า
ค่ะ
งานเยอะบ่
งานเยอะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ปู่บอกว่าปู่จะให้งานมาเยอะๆเยอะๆเลยครับ
เจอกูเด้อ
สาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกเช้า
ค่ะ
จะไม่ได้ทุกดาบก็กู ก็เอางานมาเยอะๆ
ค่ะดีเลยค่ะช่วยบริษัท
แต่ว่าอีร้านเช้าเริ่มจมแล้วแน่หน่อย
ร้านสาวเริ่มจมเหรอก็ไม่นะแต่งานเขาก็เยอะอะคือเขารับทุกอย่าง
เขาเริ่มบ่นครับ
ของบริ
มันบ่นง่ายตอนนั้นมันว่า
หลานสาวเริ่มบ่นครับ
ไม่อะเขารับทุกอย่างนะคะรับทุกด้าน
มันขายมาได้ยังงุนนี่
ไม่ หมายความว่าหลานสาวน่ะเริ่มบ่นครับ
ค่ะ
บ่นว่างานเยอะ
บ่นหนู
บ่นว่างานเยอะครับ
ใช่ค่ะเขาต้องช่วยคนอื่นด้วยไงช่วยหลายคนเลยตอนเนี้ย
ช่วยตัวกูก็เอาอันนั้นมาอันนี้มามันจมนะหน่อย
เลยก็ไม่เป็นไรครับจุ่มก็ได้
มันจมว่ามัน บ่า
สาวหยก
เยอะๆอยู่
ค่ะ
จะให้มันนะ
ค่ะ
ต้องให้ร้านเท้ากูนะ
ค่ะ
มึงให้ไปโดดเดี๋ยวกูให้มึงอีก
รู้ค่ะ
เจ้าว่ากูจะให้มึง93 ล้านนะ
ค่ะ
แต่วันพรุ่งจะให้ตรงตรง
ตกลงพรุ่งนี้มีบวงสรวงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ดีค่ะดีค่ะ
เขาเรียกนะ
บ่ายปู
บน
ก็วันลำมาเลยปู่
ก็ไหว้ปู่วันลำนั่นแหละปู่
ปูสิล่ำอยู่
พรุ่งนี้เป็นวันล
พรุ่งนี้จะได้ใส่ชุดแล้วครับ
ดีค่ะ
ใช่
น้องๆเขาน่ารักสดใส
สุดท้ายเราบอก
ำ <laughs> ใช่วัน
สวย
แต่ว่านั้นถ้าได้เป็นคุณครูนี่ก็จะดีอยู่แต่พอปึกตักเถื่อเนาะ ให้ท้องชีก็บ่เอา ให้เก่าท้องก็บ่เอา ให้หาตุ้นก็บ่เอา เป็นงอนบ่ทันเนี่ยเป็นครูบ่
นี่นั่นแหละปู่ให้เป็นงวดนี้เด้อจะได้
จะเป็นครูแบบ
ให้ได้งวดนี้เด้อ
งวดที่แล้วมีใครถูกบ้างคะ
นะ
ไม่มีครับมีแต่
อ้าวพลาดไปได้ยังไง
ไปเอา7190เลยอ่ะ
อ่าใช่ใช่นั้นนะพี่เน้นหนักเลยอ่ะ
ดูเท้า
ค่ะ
เพราะถ้ากูให้ นี่กูถือว่ากูไม่ต้องจำชิ้นแล้วนะกูให้ช้ำเทียนี่เขาอยากถามมันได้ไหม
ค่ะ
ให้ทำเทียทำขังนี่ ถือว่า ไม่ต้องจำชิ้น
ไม่ต้องจำศีล
ใช่ ถ้าให้ช้องเทียนี่ต้องจำชิ้นแน่นอน
บอกปู่
โอ้ยเทียปุจุบวชจะมาบ้านกูบอกให้ตรงๆ
อ๋อจริงด้วยเนาะขอโทษค่ะ
ยังเก่งก็แค่กลับหัว
วันนี้เก้าขา
นั่น
<laughs> ไม่กลับนะปู่
ไม่กลับนะปู่ถ้ากลับปู่กลับให้เลย
ไม่กลับหัวนะ
ใช่ จะปึ๊กกัน
โอ้ครับ
ไปนอน
เอาไว้
ผม
เองดู
จะปู ให้
น้อย
ตรงให้ยังบ่ถืออยู่บ่ปูยังให้กลับให้ยังเด้
กลับบ่กลับกับช่างมึงเด้
ไม่กลับนะปู่
ตรงได้เด้หน่อย
ตรงแล้วบ่
ในขนาดปู่ให้ตรงก็ยังไม่ได้เลยอันนี้ให้ไม่ต้องให้กลับให้อะไรหรอก
อืม
เชื่อ
ครับ
กู บอกคำเดียวเด้อ เลขตัวเดียวที่จะมาสู่ผู้ใดนั่นคือ6กับ9เป็นตัวเดียวกันดู
เอ อ
ครับ
อ๋อเขาเข้าไปตัวเดียวกัน
อันอื่นกูบ่แปล
โอ
อ๋อโอเคค้รับโอเค
เพิ่นสิแปลตัวเดียวเนาะ
ไม่ใช่3 เป็น8
อืม
1เป็น
โอเคครับโอเค
อ่า
7เด้อ
โอเคโอเค
เพิ่นแปล
เอาผู้หญิงมาจับให้กูนี่ไม่ได้ ถ้าเอาผู้หญิงมาจับนั่นมันจะเป็น ตัวนี้ กูก็บอกแล้วว่าเอาเก่าใส่ เอาดอกไม้เก่าดอก เก่ากูไปลอยน้ำ ถ้าปูบอกว่าลอยน้ำคือไปทำหยังเชื่อ ทิ้งใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ ทิ้งปันดา ดังพากันจุดปูให้เขามันก็ชูนพะนะปูชื่อเนาะ เอาไปตั้งไว้บ้านกูผู้เด้บักชื่อ แต่ว่าอีหลาน อีนางหน่อย ลูกเจ้า วันพรุ่งนี้ปูจะให้ตรงๆ แต่วันนี้เอา93 ล้านไป
ได้ค่ะ
แต่เมื่อใดก็มึงที่เป็น
นันดังแสนสิริจันทา สาธุโนพันเตยามายา
ไปข้างหน้า
ณ ถิ่นวังนาคาอันดามัน มีเทพที่งดงามใจโอบเอื้อและอารีสั่งสมบารมี
ติ๊บเขาใหญ่มาก
บำเพ็ญเพียรนานมา
ติ๊บเขาใหญ่
เปี่ยมเมตตาผู้สง่าปันตภี มีสัพพวิชาแห่งมนตรา ป้องคุ้มภัยอาณาคาธรรมนำความดีองค์ดำแสนผู้แสนฤทธีกำจัดเหล่าภัยรีเจ้าแห่งศรีนาครา กัน หา โคตมา ชื่อแห่งองค์นาคาอัคยาอาหาร มีหอกสีอนันตเศษระงับทุกเหตุแห่งภัยอธรรม น้อมนำพลังจิตตานับเป็นบุญญาทรงพลาตุ้มแผ่ และศรัทธาศาสนา รัตนาดวงแก้วโยยิ่ง ปล่อยวาง ทุกสิ่ง ในความจริงหนทางสู่ธรรม เจ้าแห่งนาคามุ่งรักษาบำเพ็ญฌานสละบริวารทรัพย์สถานอันอุดม ตั้งจิตขึ้นประนมต่อโคดมองค์สัมมางดงามจาริยาตั้งศรัทธาไม่เสื่อมคลาย ข้านิวาน้อมบูชาต่อพญาองค์ดำแสนแขนนิวาย้อยกขึ้นเพียงไก่พุงสกา มาลานิยกใส่เก่าเกียรกังมาบังเลื่อม พานิวจักแต่งเตรียมแบ่งทองทรงถวายความดีเปรียบดังสายดุจ
มือหนึ่งกำ มือหนึ่งยกสามครับ นะครับ น่าจะเป็น 03 นะครับ กำครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งยกสามครับ
ทุกเขตแคว้นดังธารา
3นะ
30นะเพิ่นบอกว่ามันจะให้ลาวไงเพิ่นน่ะ จะให้ลาวไง มานะลาว
เริ่มกำแล้วครับ มือซ้ายกำ มือขวา3นะครับน่าจะเป็น03นะครับนะเบิ่งสังเกตทั้งสองมือนะ03 03นะ ยกมาใส่กันสองมือ ยกมือเดียวนะครับ5ละ
เตรียมกับบ่หันมา